มื้อนี้แกงไก่ใส่วุ้นเส้นเด้อจ้า สิคั่วไก่ให้หอมก่อนเด้อจ้า ไก่เริ่มหอม เราก็เติมน้ำลงไปเลยจ้า แล้วก็ต้มไว้จนว่าไก่สุกจ้ะ แล้วเรามาปรุงเครื่องกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาแดกจ้า ใส่ไปเลย ใส่วุ้นเส้นของเราไปเลย โรยใบมะกรูด เดี๋ยวรอวุ้นเส้นสุกคราวหนึ่งเด้อจ้า แล้วสิโรยต้นหอมใบแมงลักไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเด้อ หอม แกงไก่ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อย